สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเลขเด่นล่างแล้วก็สูตรหลักสิบล่างนะคะ เลขเด่นล่างนะคะจะมีสองสูตรนะคะ คลิปนี้แล้วก็หลักสิบล่างนะคะ มีสูตรหนึ่งคลิปนี้ทั้งหมดจะมีสามสูตรนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะจะเป็นสูตรหลักสิบล่างนะคะ สถิติย้อนหลังนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออกแปดห้าเลขเด่นที่ได้นะคะคือสองหกแปดนะคะสองหกแปดเข้าที่แปดนะคะ หลักสิบเลขเด่นที่ได้นะคะคือสองหกแปดนะคะ เข้าที่แปดเลขเด่นที่ได้นะคะหกศูนย์สองเข้าที่หกนะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะศูนย์สี่หกนะคะ เข้าที่ศูนย์หลักสิบเลขเด่นที่ได้นะคะสี่แปดศูนย์นะคะ เข้าที่สี่เลขเด่นที่ได้นะคะคือหนึ่งห้าเจ็ดนะคะ เข้าที่เจ็ดเลขเด่นที่ได้นะคะคือเจ็ดหนึ่งสามนะคะ เข้าที่เจ็ดวิธีการคำนวณนะคะ ใช้หลักพันของรางวัลที่หนึ่งนะคะ แล้วก็หลักหน่วย รางวัลเลขท้ายนะคะ หมุนครั้งที่หนึ่งหลักร้อย หลักสิบนะคะเจ็ดหลักพัน บวกหกคูณสองนะคะ ได้สิบสองบวกเจ็ดบวกเก้านะคะ แล้วก็บวกตามด้วยเจ็ดคงที่นะคะเจ็ดนะคะ บวกสองได้เก้านะคะ บวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกนะคะ บวกเก้าได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้านะคะ บวกเจ็ดได้ยี่สิบสอง เลขเด่นตัวแรกนะคะสอง สองบวกด้วยสี่นะคะ ได้หก หกนะคะ บวกสองได้แปด เลขเด่นที่ได้นะคะ งวดนี้นะคะก็คือสองหกแปดนะคะ หลักสิบนะคะ รอผล สองหกแปดนะคะ แล้วก็ต่อกันด้วยเลขเด่นนะคะอีกสองสูตร ต่อกันด้วยเลขเด่นนะคะ เลขเด่นล่างนะคะสูตรสองตัวนะคะ สถิติย้อนหลังเริ่มตั้งแต่งวดนี้เหมือนกันนะคะเลขที่ออกแปดห้าเลขเด่นได้สี่ห้านะคะเข้าที่ห้าหลักหน่วยนะคะเลขเด่นเจ็ดแปดนะคะงวดที่แล้วแอดบวกผิดเนาะสองงวดนี้นะคะเลขเด่นเจ็ดแปดนะคะได้แปดกับ ได้ เลขเด่นขออภัยค่ะเลขเด่นเจ็ดแปดนะคะเข้าที่แปดหลักสิบ เลขเด่นสามสี่นะคะงวดนี้หลุดนะคะ เลขเด่นเก้าศูนย์นะคะเข้าที่ ศูนย์เก้านะคะเลขเด่นมาสองตัว เลขเด่นสองสามนะคะเข้าที่สามหลักหน่วยนะคะ เลขเด่นเก้าศูนย์นะคะ เข้าที่เก้าหลักหน่วยนะคะเลขเด่นหกเจ็ดนะคะงวดที่ผ่านมาเข้าที่เจ็ดหลักสิบนะคะ แล้วก็ส่วนงวดนี้นะคะ เลขเด่นที่ได้ก็คือแปดแล้วก็เก้าสูตรสองตัวนะคะ วิธีการคำนวณ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้หลักร้อยนะคะ แล้วก็หลักหน่วยหลักหน่วยคูณกันสี่ครั้งนะคะแล้วก็สิบล่างคูณ สี่ครั้งนะคะก็จะได้หก บวกสี่แล้วก็ บวกแปดนะคะหกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่ เจ็ดสี่ได้ยี่สิบแปดนะคะหกบวกสี่บวกแปดนะคะได้สิบแปด เลขเด่นตัวแรกก็คือแปด แปดบวกหนึ่งได้เก้านะคะเลขเด่นก็คือ แปดแล้วก็เก้านะคะสูตรนี้ ส่วนอีกสูตรนะคะ ส่วนอีกสูตรนะคะสถิติย้อนหลังเนาะเริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะเลขที่ออกหกหกนะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะก็คือสี่หกแปดสูตรนี้จะเป็นสูตรคู่คี่นะคะ เข้าที่หกนะคะ เลขเด่นสี่หกแปดนะคะเข้าที่สี่เลขเด่นสี่หกแปดนะคะเข้าที่หก เลขเด่นเก้าหนึ่งสามนะคะเข้าที่หนึ่ง เลขเด่นนะคะเก้าหนึ่งสามนะคะ เลขเด่นมาสองตัวก็คือเก้าแล้วก็หนึ่งนะคะ เลขเด่นสี่หกแปดนะคะ เข้าที่แปดหลักสิบเลขเด่นเก้าหนึ่งสามนะคะเข้าที่เก้าหลักหน่วย เลขเด่นนะคะสี่หกแปดนะคะเข้าที่หก หลักสิบนะคะเลขเด่นเก้าหนึ่งสามเข้าที่เก้าหลักหน่วยนะคะ เลขเด่นเก้าหนึ่งสามนะคะเข้าที่ สามหลักหน่วยนะคะเลขเด่นเก้าหนึ่งสามนะคะเข้าที่ เก้าหลักหน่วยนะคะเลขเด่นสี่ หกแปดนะคะเข้าที่แปดหลักหน่วยส่วนงวดนี้นะคะเลขเด่นได้เก้าหนึ่งสามนะคะสูตรนี้ วิธีการคำนวณนะคะ เลขเด่นสูตรนี้นะคะ ใช้หน่วยบนบวกสิบล่างนะคะ หกบวกเจ็ดนะคะได้สิบสามนะคะ ก็ตัดหนึ่ง ได้สิบสามนะคะ สิบสามคูณด้วยห้านะคะ แล้วก็บวกสี่ สามนะคะ คูณห้าก็จะได้สิบห้าบวกสี่ก็จะได้สิบเก้านะคะ เลขเด่นตัวแรกก็คือเก้านะคะ เก้าบวกสองได้หนึ่งนะคะ สอง บวกหนึ่งนะคะ ก็จะได้สามนะคะ เดี๋ยวแอดก็เขียนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ สูตรนี้ หกนะคะ หกบวก เจ็ดนะคะ ได้สิบสามตัดหนึ่งเลยนะคะ เพื่อการคูณง่ายขึ้น คูณด้วยห้านะคะ ได้สิบห้าบวกตามด้วยสี่นะคะ ก็จะได้ สิบเก้าเลขเด่นตัวแรกคือเก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดใช้หนึ่ง หนึ่งบวกสองนะคะ ได้สามเลขเด่นที่ได้ก็คือเก้าหนึ่งสามนะคะ แอดก็จะนำสองสูตรนี้นะคะ มาเทียบให้ท่านผู้ชมดูนะคะ เผื่อใครอยากแคปหน้าจอนะคะ สองสูตรนี้นะคะที่ท่านผู้ชมขอมานะคะ สูตรสองตัวนะคะได้แปดแล้วก็เก้านะคะ ส่วนสูตรสามตัวนะคะได้เก้าหนึ่งสาม ก็จะชนกันที่ เก้านะคะ ส่วนอีกสูตรนะคะ ส่วนอีกสูตร สูตรหลักสิบนะคะ สูตรหลักสิบ สองหกแปดนะคะ คลิปนี้นะคะ เลขเด่นนะคะ สูตรหลักสิบก็จะได้สองหกแปดนะคะ ส่วนสองสูตรนี้นะคะ สูตรสองตัวได้แปดเก้า สูตรสามตัวได้เก้าหนึ่งสามนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ